คลิปนี้เราจะมาสอนทำชาดอกดาวเรืองกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำดอกดาวเรืองมาตัดเพื่อเตรียมนำไปตาก โดยวิธีการนะครับ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัดลงไปที่ตูดดอกดาวเรืองแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆนำส่วนที่เป็นกลีบสีเขียวออกมานะครับ เราก็จะได้กลีบดอกดาวเรืองในลักษณะนี้ หรือถ้าไม่มีกรรไกรนะครับ ก็ใช้วิธีการฉีกออกมาจากดอกโดยตรงได้ ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อดอกแก่เต็มที่แล้วหลังจากนั้นเราจะเกลี่ยให้ทั่วถาดแล้วนำไปตากให้แห้งครับ นำดอกดาวเรืองและดอกคำฝอยที่ชั่งตวงเมื่อกี้นะครับ มาเข้าเตาอบลมร้อนอีกครั้งหนึ่งโดยตั้งไฟที่ 150 องศานะครับ เป็นเวลา 10 นาที หลังจากที่นำดอกดาวเรืองและดอกคำฝอยอบแห้งดีแล้ว เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ เราก็จะนำมาเข้าเครื่องปั่น เพื่อให้เป็นผงละเอียดแล้วก็ส่วนผสมเข้ากัน และให้ง่ายต่อการใส่ในซองชานะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ชาละเอียดเป็นผงนะครับ เท่านี้ก็พอ หลังจากนั้นเราก็จะบรรจุในซองชานะครับ ซึ่งเป็นชาเยื่อซองชาเยื่อกระดาษ วิธีการนะครับ เปิดปากถุงขึ้นมา หลังจากที่เรา นำชาใส่ในซองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ซีลปากซองชานะครับ วิธีการนะครับ ให้จับซองชาในลักษณะนี้ ใส่ลงไป เรียบร้อย เท่านี้ เราก็จะได้ชาดอกดาวเรืองที่พร้อมนำไปจำหน่ายแล้วครับ